สวัสดีค่ะทุกคนชื่อป๋วยนะคะ สำหรับคอร์ส Feeling Sight Wave ที่ป๋วยได้เข้าไปร่วมกิจกรรมก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกว่ารู้สึกขอบคุณมากๆสำหรับทีม Angel นะคะ แล้วก็ Angel นุ้ยนะคะ เพื่อนที่ชักชวนให้เราเข้ามาเข้าร่วมกิจกรรมของคอร์สนี้ดูนะคะ รู้สึกว่าดีใจมากๆ รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นคอร์สที่ดีมากๆเลย เราตัดสินใจถูกแล้วที่เราเข้า เพราะจากที่แรกเราแบบลังเลเราแบบเออเข้าดีไม่เข้าดีจะมีเวลาไหมวะอะไรเงี้ย พอเราได้เข้ามา เราก็รับรู้ถึงความรักนะคะของเรา Angel นะคะ แล้วก็รับรู้ถึงความรักจากเพื่อนในกลุ่มที่เรียนด้วยกัน ได้รับรู้ถึงความรักของคนข้างในเรานะคะ ที่เขาพยายามจะบอกเรา แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีจังเลยอะที่เราได้ลงคอร์สเนี้ย ก็อยากจะบอกต่อให้คนอื่นๆ เขาได้มาลองลงด้วย ให้เขาได้กลับเข้ามาเจอข้างในของตัวเขาเอง ให้เขาได้มาเห็นว่าจริงๆแล้วอะเขาอะมีความรักที่มากมายอยู่ข้างใน เขาไม่ต้องไปร้องขอหรือรอคอยความรักจากใคร แค่แบบเราได้รับรู้ข้างในนี้เราก็จะแบบเออ มันจะทำให้เราได้ใช้ชีวิตต่ออย่างดี อย่างมีความสุข และดวงตาไม่มืดมืดบอดอะคอร์สเนี้ยเขาก็ให้ชุดเครื่องมือในระหว่างที่เราทำกิจกรรม เขาก็จะมีชุดเครื่องมือที่ทำให้เราได้เห็นถึงความรัก ได้เห็นถึงความรู้สึก ได้เห็นถึงความคิดของตัวเรา สุดท้ายแล้วเราจะได้ไปเชื่อมต่อกับคนข้างในเรา จะได้พบเจอว่าคือที่ที่เราอยู่ด้วยแล้วเรารู้สึกสบายใจและดีใจ แล้วก็รู้สึกดีที่สุดนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทีมงาน Angel ทุกคนที่จัดทำคอร์สนี้ขึ้น ขอบคุณจริงๆค่ะ